คำด่าที่บาดใจ กระแทกลงบนชีวิต เมย์สาวออฟฟิศมนุษย์เงินเดือนทำงานหนักหาโอทีไปให้แม่ มือสั่นเมื่อเห็นสายที่ไม่ได้รับ แม่ กลับช้าก็ไม่เป็นไรลูก แม่อุ่นข้าวไว้ให้แล้วนะ มันทำให้เธอนึกถึงสมัยก่อน ที่เด็กหญิงตัวเล็กๆ ปั้นข้าวเป็นรูปหัวใจ นึกถึงคุณแม่ ที่ไม่เคยลืมจัดโต๊ะกินข้าวให้ทุกคนในบ้าน เธอจึงตัดสินใจกลับบ้านทันทีพร้อมกระติบคู่ใจ แม้ป้ายขายหมดจะดับความหวัง เธอก็ไม่ยอมแพ้
ควักเงินทั้งหมดในกระเป๋า เช่ารถคันสุดท้ายของวันนี้
ระยะทางห้าชั่วโมงถูกย่อเหลือแค่คำสั้นๆในหัวเธอ แม่ รอหนูก่อน เพียงเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นในกรอบประตู น้ำตาก็วิ่งเร็วกว่าขา แม่ เธอออกเดินทางเพื่อกลับมาเป็นลูกอีกครั้ง และแม่ก็ยืนรอเพื่อได้เป็นบ้านเหมือนเดิม กระติบไม่ใช่แค่ภาชนะใส่ข้าว แต่มันใส่เวลาที่หายไป แล้วเสิร์ฟให้เราได้เริ่มต้นกันใหม่ที่โต๊ะนี้